อีกตัวนึงนะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย set up กีตาร์ใหม่ครับ กีตาร์ตัวนี้มาทำการแก้ในเรื่องของงานเฟรตด้วยนะครับ งานเฟรตงานแอคชั่นเกิดปัญหานะครับ เฟรตค่อนข้างคมนะครับ ด้านข้างคอกีตาร์ เฟรตคม แอคชั่น ความสูงของสายเนี่ยไม่ได้นะครับ มันต่ำเกินไป ต่ำมากติดทั้งคอนะครับ ดีดสายเปิดก็ติดนะครับ ดีดสายเปิดติด ดีดโน้ตในคอติดนะครับ เดี๋ยวทางช็อปทำการหาวิธีการแก้ไขให้นะครับ แก้ค่อนข้างยากนะครับ กีตาร์ที่เสียสมดุลลักษณะนี้ เดี๋ยวต้องเช็คอาการก่อนนะครับ ว่ากีตาร์เนี่ยเกิดปัญหาในส่วนไหนบ้าง ตัวสะพานก็ทำท่าจะยกด้วยนะครับ